สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยกัญญวีรักษาสิรินะคะ ปัจจุบันอายุ 41 ปีค่ะ ก็ส่วนตัวค่ะเป็นคนที่มีอาการไหล่ติดนะคะ แล้วก็คือมีเหมือนกับว่าเป็นคนที่นั่งทำงานนานๆใช่ไหมคะไหล่ติดแล้วมีอาการปวดด้วย แล้วก็คือมีคนแนะนำตัว Renew เข้ามา ซึ่งเรามองว่าเราเชื่อมั่นในเรื่องของนวัตกรรมด้วย อีกอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นรูปแบบของโดสที่มันค่อนข้างที่จะกินง่าย เราก็เลยเปิดใจทานค่ะ ก็อาการที่เป็นเนี่ยก็คือเป็นมานานนะคะ ก็เทียบได้ว่าเกือบเป็นปีเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือมันจะติดมากแล้วเราดูแลด้วยการที่เราบางครั้งเราจะกินยาแก้ปวด แล้วบางครั้งเมื่อการกินยาแก้ปวดนานๆค่ะ มันทำให้เรา รู้สึกว่ามันจะสะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการเวลาเรายืดไหล่ยืดอะไรพวกนี้มันมีอาการปวดมากๆ ต่อเนื่องมาเป็นปีเลยค่ะ จะบอกว่าในสัปดาห์แรกค่ะเราได้รับคำแนะนำมาว่าให้กินแค่วันละ1ครั้งผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็เลยเริ่มปรับพฤติกรรมเป็นการกินวันละ2ครั้งก็คือเช้า1ครั้งเย็น1ครั้ง หลังจากที่ทานมาได้2สัปดาห์ค่ะ รู้สึกว่ามันเริ่มเบาขึ้น เวลาเรายืดไหล่ยืดอะไรพวกนี้ค่ะ มันรู้สึกว่ามันเบาแล้วทำให้เวลาเรายืดแขนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอาการปวดค่ะ ก็คิดว่าต้องหยุดทานยาค่ะ เพราะบางครั้งการกินยานะมันก็ค่อนข้างที่จะสะสมในร่างกาย แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารเสริม ซึ่งเรามั่นใจในนวัตกรรมของมันค่ะ อันนั้นคิดว่าต้องทานต่อแน่นอนค่ะ ค่ะ พอครั้งแรกที่เรา drop เข้าไปนะคะ เรารู้สึกถึงความเข้มข้นของเจลที่เรา drop เข้าไปในลิ้นเราค่ะ มันรู้สึกความฟุ้งความเข้มข้นของตัวกำยานค่ะ ซึ่งเราก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะตอบโจทย์เรา
ที่สุดค่ะ
ทัชใจมาก
ลองเปิดใจค่ะ
Love Renew ค่ะ
ของดีจริง
ของคู่กายต้อง Renew ค่ะ